เปเปอร์ดาบพิฆาตอสูรแนะนำแอปนี้ เราจะเรียกตัวไหนก็ได้อย่างเช่นทันจิโร่
私と結婚してくれ。
อ๋อ ทันจิโร่ แล้วก็เลือกไปได้เรื่อยๆแล้วเราก็นี่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นี่เนซึโกะ เนซึโกะจังแล้วก็เลื่อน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 ลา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  ไปเรื่อยๆถ้าเราอยากได้หมูใหญ่ไม่ใช่หมูน้อยแล้วก็ลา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 อิโนสุเกะทำอะไร ตะกี้เห็นอิโนสุเกะสูบกัญชาใช่ไหมลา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  เฮ้ย นี่ใช่ อิโนสุเกะเปล่าเนี่ย ช่าง เซนิสึ ลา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  เฮ้ย เซนิสึรูปเล็กเกียเซนิสึเป็นแฟนกับ เนซึโกะ ทันจิโร่เป็นแฟนกับครานาโอ เราจะเอาตัวนี้ที่ลืมชื่อไปแล้ว มันเป็นนักล่าอสูร เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันกิยูหลุดรูปมานี่นานี่ไม่ใช่กิยูเห็นไหม เอ้า เนี่ย ตัวเนี้ยลืมชื่อ แต่กิยูหลุดรูปโอ้ my god ขอแชะไปหนึ่งที นี่แหละ ดี แฟนทันจิโร่ แชะ โอ้โห ตัวโปรดพี่บีม แชะ โอ้ช่อง BTK นี่เอง แค่นั้นแหละ